พวกผู้ใหญ่ที่บอกอยากให้เรามั่นคง มักจะสร้างเส้นทางให้เราต้องอยู่ในกรอบ และลงสนามแข่งที่เปลี่ยนกติกาใหม่อยู่ตลอดเวลา
ฟังกูนะกฎหมายอาญายอมความไม่ได้
เคยสงสัยไหมว่า
แต่กลับทำให้ตัวเราไม่เคยกล้า
หน้าที่พลเมืองไทย
ฝ่าย
แม้แต่จะคิด
คืออะไร
นิติบัญญัติ
หรือกล้าที่จะเลือกอะไรที่ตัวเองชอบ
ฝ่ายบริหาร และฝ่ายตุลาการ
เราอยากจะสร้างการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเราไม่เก่งอะไรเลย เราจะไปสร้างอะไรได้
กรุณาเลือกคณะที่คุณถนัด กรุณาเลือก กรุณาเลือกคณะ กรุณา
มันคงจะดี ถ้ามีที่ที่ทำให้เราเข้าใจโลกนี้ดีขึ้น และสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรเองได้
ที่ DPU ทุกคนที่เนี่ยเปลี่ยนวิธีคิดในการเรียน ให้ทุกคนได้ค้นพบศักยภาพลับในตัวเอง ระเบิดพลังสู่อนาคตที่เลือกได้เองจริง ๆ สักที ไม่ว่าจะสนใจเรื่องกฎหมายหรืองานราชการ การบริหารจัดการภาครัฐอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นตัวจริงที่เก่งสุดในสายกฎหมาย และงานบริหารราชการ ทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญระดับแนวหน้า ในแวดวงกฎหมายและภาครัฐ มีอาจารย์ดูแลอย่างใกล้ชิดแบบ one on one coaching พร้อมพัฒนาทักษะเฉพาะบุคคล เปลี่ยนชีวิตในมหาวิทยาลัยให้กลายเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ และสร้างสังคมที่ดีกว่าอย่างที่เราอยากให้เป็น เพราะศักยภาพในตัวเราทุกคนคือ the one and only ที่ไม่มีใครเหมือน ให้คุณได้ลงมือทำจริงตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ DPU ทลายกำแพงคณะ รวมศาสตร์ Social Plus ด้วยศาสตร์ Potentialigence คอนเซปต์ใหม่แห่งการสร้างคนด้วยศักยภาพ ได้มากกว่าพัฒนาสังคม คือการสร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลง มั่นใจว่าจะเลือกคณะที่ใช่กับ สี่ ปีที่คุ้มค่า และโอกาสที่กว้างกว่า ทลายกำแพงคณะที่ DPU ปลุกศักยภาพเปลี่ยนอนาคต
กรุณาเลือกคณะที่คุณถนัด